สิบห้า คำถาม กราบนมัสการท่านอาจารย์ ทำไมคนเราต้องตามหาความรักด้วยครับ คำตอบ คำถามนี้ตอบง่ายมาก คือไม่ต้องตามหา ก็ได้ เดี๋ยวมันจะมาหาเราเอง ไม่ต้องไปกังวล มันไม่มีสูตร อาตมาจำได้ว่าเคยคุยกับหลวงพ่อสุเมโธ ท่านเล่าว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง ไปกราบท่านที่วัดที่อังกฤษ ปรากฏว่าแต่งงานได้หกหรือเจ็ดครั้งแล้ว ท่านสงสัยว่าทำไมจึงแต่งงานหลายครั้งเหลือเกิน เขาบอกว่าเขาต้องการมีความรักตั้งแต่วัยรุ่น สิ่งที่เขาแสวงหาคือความรัก พอไปเจอผู้ชายคนหนึ่งรู้สึกรัก เขาก็พอใจว่าได้แล้ว ความรักที่แสวงหา แต่อยู่นานๆไป ทั้งๆที่สามีเขาดี แต่มันไม่เหมือนเดิม ความรักตอนแรกพบ มันค่อยๆจางไป เขารู้สึกเสียดาย อยากจะได้ความรู้สึกอย่างนั้นอีก สุดท้ายก็เลิกกับผู้ชายคนนั้น แล้วไปได้ผู้ชายคนใหม่ ได้ความรักใหม่เหมือนกัน รักเขามาก ตื่นเต้นที่มีความรักใหม่ แต่ก็เป็นอย่างเดิมอีก นานๆเข้า ความรักในช่วงแรกค่อยๆจางไป กลายเป็นซ้ำรอยเดิม ตกร่องเก่า เขาทำอย่างนี้ซ้ำ ห้าถึงหก ครั้ง เพราะเขาไม่ได้ต้องการคู่ครอง หรือชีวิตครอบครัวที่ดี แต่เขาต้องการรักษาความรู้สึกว่ารัก นี่เพราะเขาคงมีความคิดเห็นอย่างนี้ว่าจะต้องตามหาความรัก โดยเข้าใจว่าได้ความรักแล้วมันจะดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะครบ แต่ที่จริงไม่ใช่อย่างนั้น ความรักก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิต และเมื่อมันเป็นความรู้สึก มันก็ย่อมเปลี่ยนแปลง ถ้าคนสองคนรักกัน มีศีลเสมอกัน เป็นที่ปรึกษาของกันและกัน เป็นผู้ให้ข้อคิดแก่กันและกัน มีความเป็นเพื่อนต่อกันมากในทุกๆเรื่องพร้อมกับความรัก แม้ความรักแบบหนุ่มสาวจะจางไปตามกาลเวลา แต่ความผูกพันจะยังเหมือนเดิม แต่ถ้าเราคิดว่ามีอะไรสักอย่างที่เรียกว่าความรัก ถ้าตัวเราได้สิ่งนั้นแล้วชีวิตจะสบาย นี่มันเป็นความคิดงมงายที่มีแต่ในหนังมีแต่ในนิยาย ฉะนั้น ทำให้ตัวเองน่ารักดีกว่า น่ารักก็คือเป็นคนดี เป็นคนมีน้ำใจ เป็นคนซื่อสัตย์สุจริต ไว้วางใจกันได้ ให้เราอาศัยเสน่ห์ของความดี มันมีเสน่ห์มาก โดยเฉพาะกับคนดีด้วยกัน อยากจะได้ความรัก อยากจะได้คู่ครองในอนาคตที่ดี ก็ให้เป็นคนดี เพราะความดีย่อมดึงดูดซึ่งกันและกัน คนดีก็อยากคบคนดี คนชั่วก็อยากคบคนชั่ว มันเป็นธรรมดา